สวัสดีครับ นี่ก็เป็นรายการ ความรู้พุทธศาสนาเพื่อเพื่อนต่างศาสนานะครับ เพื่อให้ความรู้แก่ เพื่อนที่ไม่ใช่ชาวพุทธ เพื่อนศาสนาอะไรอะไรก็แล้วแต่ แต่เขาอยากจะทราบว่าศาสนาพุทธนั้นมีหน้าตาเป็นอย่างไร เราก็จะนำเสนอไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้จะกล่าวถึงเรื่องของ การ งดเว้นหรือการห้าม ดื่มสุรายาเมา คือชาวพุทธศาสนา ได้ถูกห้ามเอาไว้ว่า ไม่ให้ดื่มสุราไม่ว่าจะเป็นน้ำเมากลั่นหรือว่าเป็น เมรัย นะน้ำเมาหมักหรือกลั่น หรืออะไรก็แล้วแต่ เป็นยาเป็นเครื่องกินที่กินแล้ว ความรู้สึกรับผิดชอบชั่วดี มันหายไป อันนั้นถือเป็นของต้องห้ามอาจจะไม่ใช่สุราไม่ใช่เหล้าไม่ใช่เบียร์ เป็นยากล่อมประสาทยาเสพติด หรือยาอะไรที่ เรายังไม่รู้จักในอนาคตเนี่ยถ้ากินแล้ว นิสัยใจคอมันเปลี่ยน ความรู้สึกนึกคิดเปลี่ยนมันไม่ใช่ตัวเราแล้ว ความระมัดระวังก็ไม่มีความประมาทก็เกิดขึ้นอันนั้น พุทธศาสนิกชน ย่อมไม่ดื่มไม่เสพไม่กิน เพราะอะไรครับ บางท่านก็บอกว่าการดื่มของมึนเมาเนี่ยนะ มันไม่เกี่ยวกับตัวเราเนี่ย เมื่อมันไม่เกี่ยวที่จะตัวเราไปทำร้ายผู้อื่น ไม่ได้ลุกรานคนอื่นเขา แต่ไม่ใช่นะครับ ไอ้ เครื่องดื่มเครื่องกินที่มันเปลี่ยนนิสัยเนี่ย มันสามารถจะทำให้เรากระทำการอันประมาท เพราะว่าทำไมถึงห้ามเพราะว่าเมื่อดื่มเมื่อกินเข้าไปแล้วเนี่ยไอ้ของมึนเมาเหล่านี้มันทำให้เรา ประมาท เมื่อประมาทแล้วเราก็ทำในสิ่งที่เกิดอันตรายเช่นว่า ทะเลาะวิวาทกัน เรื่องเล็กก็กลายเป็นเรื่องใหญ่เห็นไหมครับปีปีหนึ่งคนฆ่ากันตายเพราะว่า ฤทธิ์สุรายาเมามากมาย เวลาถูกจับได้แม้ตอนนั้นผมมึนเมาไม่ค่อยจะรู้ตัวแล้วก็ทำไปเนี่ยก็มีบ่อยๆนะ คนนั่งดื่มอยู่ด้วยกันเนี่ยครับ เป็นเพื่อนกันดีๆลุกขึ้นทะเลาะฆ่าฟันกันตาย มีเยอะมีบ่อยเลย แล้วก็ <coughs> อีกอย่างหนึ่งก็คือ ประมาทในการขับขี่ยานพาหนะ พอเมาเข้าไปแล้ว นะก็ขับรถเร็ว มือหนักตีนหนักตาหนักไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก นะก็ขับรถไปเป็นอันตรายไปชนคนอื่นเขาตายหรือทำให้คนในรถตาย หรือตัวเองตายก็แล้วแต่ เหล่านี้เป็นการเบียดเบียนผู้อื่นทั้งนั้นนะครับ มีข่าวเห็นไหมลงเรือไปเที่ยวไปเล่นกันเสร็จแล้วกินยาเมาเข้า ผลที่สุดก็เกิดการตายขึ้นนะก็สุราเป็นเหตุครับ สุราเป็นเหตุทำให้ไม่ต้องคิดละฉันจะทำอย่างนี้ฉันทำเลย ทั้งนั้นแหละ ฉะนั้นการดื่มสุรายาเมาเนี่ยนะครับ มันเป็นเหตุทำให้เบียดเบียนผู้อื่นเขาจะอ้างว่าไม่เบียดเบียนนั้นไม่ได้นะครับเบียดเบียน ก็เป็นภัยสังคม อันตรายจาก โรคภัยไข้เจ็บก็จะเกิดขึ้นอีกครับคนที่ดื่มสุรามากๆบ่อยๆเนี่ย ในที่สุดก็เป็นโรคตับแข็งไขมันเกาะตับมะเร็งตับ ไม่ดีเลย แล้วก็ทั้งที่รู้กันนะครับแต่ว่า ยังไงสังคมพาไปฉันดื่มเพื่อสังคมบ้างหรือเห็นใครๆเขาก็ดื่มเลยดื่มมาก อันนี้ต้องยกย่องบางศาสนานะที่เขาห้ามเด็ดขาดเลย ไม่ให้ดื่มสุราแล้วเขาก็บังคับได้ครับ ประเทศเราเป็นประเทศพุทธศาสนิกชน นะเราเรียกร้องกันให้ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ นั้นเราถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องห้ามไม่ให้คนของเราดื่มสุรา นะไม่เพียงแต่ว่าห้ามขายนะต้องห้ามดื่มด้วยใครดื่มสุรายาเมาพวกนี้ครับต้อง ถูกลงโทษ เมื่อสังคมจะดีขึ้นเยอะเลยครับ ท่านอย่าไปคิดว่าภาษีที่ได้จากภาษีสรรพสามิตที่ได้จากสุรายาเมาเนี่ยครับมันทำเงินเข้ารัฐนะเอามาบริหารบ้านเมืองมันไม่ใช่ มันไม่พอกับไอ้ค่าที่ต้องจ่ายค่าหมอค่าโรงพยาบาลค่าตำรวจค่าศาลอะไร ค่าใช้จ่ายทั้งนี้มีอีกเยอะแยะครับ ไม่คุ้มกันหรอกเพราะนั้นไม่ใช่ข้ออ้างนะ ไม่ใช่ข้ออ้างที่จะนำมาอ้างได้เลยว่าถ้าเลิกสุราแล้วก็ เลิกสุราเลิกเบียร์เลิกของมึนเมานี้แล้วรัฐก็จะขาดรายได้ขาดรายได้ไปนิดเดียวนะครับแต่รายจ่ายที่จ่ายเพราะไอ้คนพวกนี้ทำเนี่ยมันจะลดลงไปมากมาย ผมก็อยากสนับสนุนให้ ห้าม นะห้ามการดื่มสุรายาเมากันเพราะศาสนาพุทธเราห้ามนี่ใช่ไหมครับศาสนาอื่นมุสลิมเขาก็ห้าม ทำไมเราจะห้ามไม่ได้ล่ะ แล้วก็เกิดผลดีนะ ก็ไม่ดีกว่าหรือแต่ว่าผมว่าไม่มีใครกล้าทำหรอกนะกลัวโดนด่าก็อยู่กันไปอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับครับสวัสดีครับ